วราชครับ นักท่องเที่ยวเยอะมาก เยอะ มากเลยครับนักท่องเที่ยวกำลังมานะครับวันนี้ฝนไม่ตกเชียงรายน้ำท่วม ส่วนกรุงเทพก็ยังมี ใจกลาง กรุงเทพครับเยาวราชคนมาเที่ยวเยอะแยะครับยังไม่ค่ำนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งครับ ถนนก็แออัดยัดเยียดติดกับร้านทอง หัวเซ็งแห่ง ร้านที่ดังๆนะครับ โฮเทลโรยัล แห่งดีหูฉลามซีฟู้ด ยุสลูกชิ้นปลาเยาวราช ครับผมห้าง ทองแม่ทองใบ หัวเซ็งแห่ง รามงกต คนก็เยอะแยะครับมากิน ประมาณนี้ ตอนเย็นเยอะนะครับนักท่องเที่ยวคนจีนคนฝรั่ง บรรยากาศประมาณนี้ครับพี่น้องเยอะแยะเลย ฝั่งตรงข้ามนะครับ เทศกิจก็ให้ กั้นไว้ให้คนมาเที่ยวครับถนนคนเดิน บรรยากาศประมาณนี้ครับเยาวราช ครับพี่น้องขอบคุณที่รับชมนะครับ มีโอกาสก็มากินอาหารอร่อยๆเยาวราช อร่อยทุกอย่างครับเยาวราชอาหาร ประมาณนี้ โอ้โลอโลอโล ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับ